ลิซ่า Blackpink ขึ้นแท่นศิลปินเคป๊อปคนแรกคว้ารางวัลนี้ค่ะ บอกเลยว่าเฮสนั่นทั่วโลกทำได้เป็นคนแรกค่ะ ลิซ่า ลลิษา มโนบาลกับโปรเจกต์งานเพลงเดี่ยวของเธอยังคงปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อย่างแท้จริงค่ะ ล่าสุดข่าวจากเว็บไซต์นิตยสาร Forbes รายงานว่าลิซ่า Blackpink ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ผงาดคว้าแชมป์ Billboard เพลงละตินค่ะ หลังจากที่เพลง SG หรือ Sexy Track ที่เธอได้ร่วมงานกับ DJ Snake Ozuna และ Megan Thee Stallion ทำยอดขายคว้าแชมป์ Billboard Latin Digital Song Sales มาครองได้ค่ะ และแชมป์ Billboard ครั้งแรกของลิซ่าค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เธอก็สร้างประวัติศาสตร์พาเพลง Money ซึ่งเป็นเพลงแถมจากซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยว LALISA คว้าแชมป์ชาร์ต Billboard Rap Digital Song Sales โดยถือเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์ Billboard เพลงแรปในสหรัฐได้ค่ะ นี่ยังไม่นับรวมกับที่เพลง LALISA และ Money ก้าวเข้าไปอยู่ใน 10 อันดับแรกของชาร์ต Billboard Global 200 ได้ทั้งคู่ค่ะ เรียกว่าแค่สถิติบน Billboard ก็นับไม่หวาดไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แถมล่าสุดยังมีข่าวว่าลิซ่าจ่อพาเพลง Money ซึ่งยังไม่ได้ขึ้นเวทีโปรโมทอย่างเป็นทางการ ไปเปิดโชว์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในสหรัฐค่ะ ที่งาน 2021 ABC Video Music Awards Pre-Show อีกต่างหากค่ะ ถึงได้บอกว่างานนี้ปังไม่ไหวค่ะ